เหรียญมีมวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ชิบะกับ FLOKI วันนี้เราจะมาติดตามตรงนี้ด้วยกันนะครับว่า ข่าวข่าวไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามเรื่องเกี่ยวกับเหรียญมีมต่างๆนะครับ ก็วันนี้จะมีแค่ สองเหรียญคือ FLOKI กับชิบะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มีที่สำหรับในการลงทุนเหรียญนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ก็เป็นกระดาน Bitget นะครับ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเราเนาะ ใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ในการสมัครนะครับ เพราะว่า อ่ามันจะมีเหรียญมีมหลายตัวนะครับ ที่คุณสามารถทำ saving ได้ อย่างเช่น PEPE BABYDOGE นะครับ ชิบะ ซึ่ง มีอยู่หลายเหรียญเหมือนกันที่ผมไม่ได้นำเสนอตรงนี้นะครับ แต่อย่าง BABYDOGE เนี่ย คุณจะฝากกับกระดานไหนนะครับ Binance ก็ยังไม่มี โอ้ยน่าสนใจนะครับสำหรับใครจะทำ เอ พี วาย เนี่ยนะครับ ก็ก็จะได้แบบดอกเนี่ยประมาณ ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ลองเข้ามาใช้บริการด้วยกัน หรือจะซื้อเหรียญ บี จี บี ที่เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ อย่างของกระดาน Bitget เองนะครับ ก็ออกเหรียญ บี จี บี ก็เติบโตได้มากนะ เพราะ Bitget ก็เติบโตมานะครับ ตั้งแต่ tier หกจนมา tier สองแล้วอยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกของกระดานของ Coin Market Cap ฉะนั้นการเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ คุณซื้อแล้วคุณก็ฝากเอาไว้ก็ได้นะครับ บี จี บี อ่ะนะครับ แล้วคุณก็จะได้ ผลตอบแทนที่ดีนะครับ ในอนาคตแน่นอน โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปวันนี้นะครับ เราก็มารับชม FLOKI กันนะครับ ก็เพิ่มขึ้น สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดของเกาหลีใต้นะครับ นั่นก็คือกระดาน Bithumb นะครับ FLOKI ก็เป็นคู่แข่งของชิบะนะครับ ได้เห็นการพุ่งขึ้นนะครับ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ จากกระดาน Bithumb ฉะนั้นราคาของ FLOKI เนี่ยสูงถึง ศูนย์จุดหนึ่งสามสองสี่ เป็นเงินวอนของเกาหลีนะครับ ฉะนั้น FLOKI ก็เข้ากระดาน Bithumb แล้วก็เป็นที่ยอดนิยมด้วย เพราะว่ากระดานในเกาหลีใต้เนี่ย ไม่ได้ list เหรียญมีมง่ายๆนะครับ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ถ้าไม่ดังจริงๆ อย่างชิบะดอชคอยเขาก็ไม่ list นะครับ ก็เราก็เห็นแล้วนะครับว่า FLOKI เนี่ยพุ่งเพราะว่า คนเกาหลีใต้เนี่ยแห่กันซื้อ นะครับ พอเขารู้แล้วว่า FLOKI เนี่ยมันอาจจะเป็นมันจะเป็นเหรียญตัวต่อไปนะครับ เพราะมันอยู่บนกระดาน Binance นั่นเอง ใครที่เป็นชาวคริปโตเนียนนะครับ หรือชาว สายเลือดบล็อกเชนต่างๆ เขาก็จะมีการศึกษาไว้แล้วนะครับ ใครเป็นกลุ่มที่ชอบเหรียญมีมจริงๆ เขาก็มีการสะสมเหรียญพวกนี้เอาไว้นั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเหรียญ SHIBA INU ด้วยกัน เนื่องจาก SHIBA INU ณตอนนี้นะครับ แรงซื้อน่าจะลดลงแล้ว นะครับ โดยเฉพาะฝั่งของ Altcoin และ Ethereum ในวันนี้เนาะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไปเล่นฝั่ง Bitcoin กันนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ารายใหญ่เนี่ยทำการช้อน Bitcoin เรื่อยๆนะครับ เราก็ปั๊ม Bitcoin ก่อน แล้วก็ต้องมาดูกันว่า Altcoin ตัวไหนจะไป ต่อจาก Bitcoin ซึ่งตอนนี้มีข่าวออกมา สอง กระแสนะครับ นั่นก็คือ Stablecoin นะครับ ที่เป็นฝั่ง ยู เอส ดี ซี นะครับ เขาจะมีการเข้ามาเล่นแล้วก็พวกกลุ่มของพวก DeFi นะครับ เป็นหลัก ก็น่าจะเป็นพวก Ethereum เนี่ยแหละนะครับ เห็นตอนนี้มีการ ทำข่าวนะครับว่า Ethereum เนี่ยมีการ stake เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ ยอดการ stake นะ staking นะครับ ดังนั้นผมก็เชื่อว่าหลังจากกระแสของ Bitcoin Ethereum น่าจะพุ่งพอสมควรเหมือนกันที่จะปั๊มเหรียญ Altcoin บางเหรียญ นะครับ ที่จะพุ่งขึ้นไป ฉะนั้นวันนี้นะครับ เนื่องจากแรงซื้อลดลงทำให้ชิป burn ดิ่งลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ชิบะล่าถอยไปแล้วนะครับ อยู่อันดับที่ สิบเก้า อันดับแรกของ Coin Market Cap นะครับ ลดลง สิบ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเพราะว่า อ่า ตอนนี้เขาไปเล่น Bitcoin กันนะครับ ก็ไม่ใช่จังหวะของเหรียญมีมจริงๆนะ เอาแหละนะครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าหัวหน้าผู้พัฒนา SHIBA INU นะครับ ก็คือชายโดชิคุสมะนะครับ ก็ได้เปิดตัว วันที่จะเกิดขึ้นของชิบะเหลี่ยมนะครับ แล้วก็กล่าวให้กับชุมชนนะครับ ชุมชนก็มีความตื่นเต้นนะครับ และโครงการเนี่ยมีนามแฝงว่า SHIBA INU นะ แล้วเปิดเผยว่าชิบะเหลี่ยมใกล้จะมาถึงเร็วๆนี้แล้วนะครับ แล้วก็ยึดมั่นในกลยุทธ์และไทม์ไลน์ที่วางแผนเอาไว้ด้วยนะครับ ย้ายไปย้ายมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไง เอาแหละ ให้มาตอนเวลาที่เหมาะสมพอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกาวมากอะไร พูดคำไหนคำนั้นดูตลาดไปนะครับ ชายโดชิคุซามะต้องทำให้คนมั่นใจนะครับว่าจะออกมาเมื่อไหร่จะทำยังไง เขาบอกว่าในการแชทกลุ่มของ Telegram นะครับ ก็มีการถูกถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่เกิดขึ้นของชิบะเรียม คุสมะตอบอย่างมั่นใจและระบุว่ามันไม่สำคัญหรอกนะครับ ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว ฉันไม่สามารถเปลี่ยนวันที่หรือแผนได้ เรียกว่ากลยุทธ์ในการเปิดตัว เอาเรามาดูฝั่งของลูซี่บ้างนะครับ มีการโพสต์บน Twitter วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ฉะนั้นลูซี่นะครับได้แชร์เนื้อหาเกี่ยวกับ SHIBA INU ข้อความของคุสมะบน Twitter นะครับ แสดงความตื่นเต้นในการเปิดตัว ชิบะเรียมที่จะมาถึงนั่นเองนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่า มันจะจริงหรือมันจะกล่าวนะครับ ก็ต้อง ดูกันตรงนี้นะ ตอนนี้นะครับเนื่องจากชิบะมี scam นะครับก็เป็นเหตุที่ทำให้ชิบะเนี่ยหยุดความร้อนแรงในการซื้อลง นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ทำให้ ชุมชนเนี่ยเริ่มหยุดชิบะเนาะการเผาก็เลยลดลงนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ถูกแฮ็กเนี่ยคือ Poly Network นะครับแล้วคนที่ให้ข่าวก็คือคอลินวูเป็นนักข่าวคริปโตที่มีชื่อเสียงอ้างข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ ข้อมูลจาก portal ข่าวกรองนะครับของ Crypto Bulletin Alert นะครับให้รายละเอียดสำคัญดังกล่าวด้วยของ Poly Network นะครับในการแลกเปลี่ยนของ ของ อ่าหัวขโมยเนี่ยหรือ scam เนี่ยนะครับที่เป็นนักแฮกเกอร์เนี่ยจำนวนประมาณ อ่า ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก อี ที เอช มีมูลค่าประมาณ สิบจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์บนเครือข่ายของ Ethereum อย่างไรนะครับก็คือมีการแลกนะครับก็แฮกชิบะออกไปแล้วก็แลกออกมาเป็น Ethereum นะจากข่าวเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับจากที่ผม หามาหลายข่าวนะครับ ก็ SHIBA INU เนี่ยโดนแฮกไปด้วย นะครับก็เลยทำให้ ตอนนี้ Ethereum ไม่ได้ไปนะครับ SHIBA INU ก็ ยังคง ค้างค้างคาคาอยู่นะครับแล้วก็เป็นที่น่าตกใจประมาณ เก้าสิบสี่พันล้านเหรียญนะครับพร้อมกับสินทรัพย์ที่มีมูลค่าอื่นๆด้วยพร้อมปล่อยโทเค็นจำนวนชิปประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบนเครือข่ายของ Heco นะครับรายงานก็หลายฉบับ ก็แนะนำว่าโทเค็น SHIBA INU ถูกขโมยนะครับแล้วก็แปลงออกมาเป็น Ethereum นะข้อมูลข่าวเนี่ยข่าวนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ อ่านะครับเรามาดูอัลกอริทึมของ เอ ไอ ด้วยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของ price prediction นะครับเขาก็ บอกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมของ SHIBA INU เนี่ยราคาของ SHIBA INU จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว แปดพัน เช่นเดิมนะครับบ่งชี้ว่าราคาชิปจะเพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากค่าปัจจุบัน ฉะนั้นการพยากรณ์ดังกล่าวนะครับก็ใช้เครื่องมืออย่างหลายตัวเลย เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ บี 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 นะครับหรือ Bollinger Band นะครับก็วิเคราะห์นะครับในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาชิปได้เห็นโมเมนตัมเชิงบวกในตลาดโดยบันทึกผลกำไรนะครับ ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาสังเกตนะครับ เหล่านี้นะครับที่เขาทำข้อมูลเขาบอกค่อนข้างน่าทึ่งมาก อย่างไรก็ตามนักลงทุนเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็ทราบว่าราคาของมันเนี่ยลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีที่ผ่านมาซึ่งตามหลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้อยสกุลเงินนะครับที่ต้องชั้นนำในช่วงเวลานี้ แล้วเขาก็พบว่าชิปเนี่ย ตัวเองมีคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่อย่างน้อยประมาณ สองร้อย วันนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับที่ ศูนย์ห้า ตัวนั่นเองนะครับแม้จะมีสิ่งนี้นะครับแต่ก็มีการจัดการเพื่อจะลงทะเบียนเพิ่มเล็กน้อยประมาณ หนึ่งจุ เจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันและมูลค่าของเหรียญมีมนะครับที่อยู่เนี่ยประมาณ สี่จุดห้าสี่ พันล้านดอลลาร์ แล้วก็น่าประทับใจด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามข้อมูลของ Into the Block นะครับเมื่อวันที่สามกรกฎาคมระบุว่าชิปเนี่ยมีข้อ สรุปนะครับที่ดีก็คือราคาเนี่ยน่าจะสดใสในไตรมาสที่สองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในการเติบโตที่อยู่ใหม่นะครับมีสัญญาณเชิงบวกเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนและมีจำนวน ที่อยู่ใหม่รายวันทะลุประมาณ สี่พัน รายการนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจคือ สามร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับจุดระดับต่ำสุดในไตรมาส ที่ ในไตรมาสที่แล้วนะครับก็ในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายการนะครับก็มีการอัปเดตจาก Into the Block เนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปข่าวต่อไปด้วยกัน อาจจากการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ทำนายราคาของ SHIBA INU ในปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับอันนี้ข้อมูลจาก Coin Codex นะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับเขาก็มีข้อโต้แย้งนะเกี่ยวกับราคา SHIBA INU นะครับแล้วก็อาจเติบโต อ่าทะยานขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับเขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพันสามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบห้า ก็จะแตะที่ ศูนย์ จุดศูนย์สาม ตัว สองพันเก้าร้อยสิบ นะครับดอลลาร์และในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวอีกรอบนะครับ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้นะส่วนตัวผม ชิบะน่าจะมีการขยับเนาะตาม Ethereum นะครับซึ่งต้องต้องดู Ethereum กับ Dogecoin จริงๆว่าจะมีการขยับยังไงแต่ผมเชื่อว่า Bitcoin เนี่ย หลัง Halving เขาน่าจะเติบโตไปอยู่แล้วนะครับ ก็น่าผิดหวังสำหรับฝั่ง Ethereum นะครับอยู่ที่ทางฝั่งอเมริกาแล้วล่ะ คุณจะ คุณจะรักษาตลาดคริปโตได้ดีหรือเปล่านะครับตอนนี้มีคุณแกรี่เกนเซอร์อยู่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะครับตั้งใจจะทำลายตลาดคริปโตหรือเปล่า นะครับตามลูกพี่ใหญ่ อย่างโจไบเดนนะครับพยายามที่จะ ทำลายตลาดคริปโตนะครับเพราะว่ากลัวว่าเรื่องของความมั่นคงเอาแหละก็ต้องรักษาให้ดีนะครับฉะนั้น ผมก็ต้องบอกเงี้ยนะครับว่าชิบะเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ การรักษา การตลาดของทางอเมริกาแล้วล่ะนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับถ้าเกิดไม่ดีคุณก็แนะนำว่าไปเหรียญอื่น ก่อนนะครับ ไปเหรียญที่มันถูก FOMO เราก็เล่นระยะสั้นเอาละกันนะ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่มชิบะ มีกลุ่ม FLOKI เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับแคมเปญนะครับ พี เอ็น แอล ก็เป็นแคมเปญของการเทรดฟิวเจอร์นะครับ ท่านใดสนใจในการร่วมทีมกับ Coin New Moon นะครับ ก็จะรับแค่ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุดถึง สองพัน ยู เอส ดี ที เลย ก็แค่เข้าร่วมแคมเปญด้วยกัน เข้ามาคุยนะครับ ใต้ลิงก์นี้นะครับ ที่ ไลน์กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็ติดตามด้วยกันนะครับ เราก็ร่วมสนุกด้วยกันกิจกรรมนี้